อุปกรณ์เครือข่ายหรือ Network Device ได้แก่ เซิร์ฟเวอร์ คือเครื่องคอมพิวเตอร์หรือระบบปฏิบัติการ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ให้บริการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง แก่เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่องลูกข่ายในระบบเครือข่ายค่ะ Hub ใช้ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับระบบเครือข่าย โดยจะมีพอร์ต ใช้เชื่อมต่อระหว่าง Hub กับเครื่องคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์เครือข่ายตัวอื่นๆ Hub จะทำหน้าที่ทวนสัญญาณและส่งต่อข้อมูลนั้นออกไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่กับ Hub ค่ะ Switch เป็นอุปกรณ์รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหลายสถานี เช่นเดียวกันกับ Hub ข้อแตกต่างก็คือการรับส่งข้อมูลจากสถานีหนึ่งจะไม่กระจายไปยังทุกสถานีเหมือน Hub ทั้งนี้เพราะ Switch จะรับกลุ่มข้อมูลหรือแพ็กเกจมาตรวจสอบก่อน แล้วดูว่าที่อยู่ของสถานีปลายทางเป็นที่ใด สวิตช์จะนำแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลนั้นส่งต่อไปยังสถานี หรืออุปกรณ์เป้าหมายอย่างอัตโนมัติ ลดปัญหาการชนกันของข้อมูล เนื่องจากไม่ต้องกระจายข้อมูลไปทุกสถานี และยังมีข้อดีในเรื่องการป้องกันการดักจับข้อมูลที่ส่งไปในเครือข่ายค่ะ โมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณคอมพิวเตอร์ ให้สามารถส่งสัญญาณผ่านสายโทรศัพท์ เพื่อติดต่อสื่อสารกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ค้นหาเส้นทางในการส่งแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลไปยังเครื่องปลายทาง โดยใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด และ forward หรือส่งแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไปยังเครือข่ายปลายทางที่ต้องการ เราเตอร์ทำงานบน layer ที่ 3 ตามมาตรฐานของ OSI Model เราเตอร์มีลักษณะการใช้งานคล้ายกับสวิตช์ที่มีความสามารถในการแจก IP หรือ Internet Protocol ได้ค่ะ เราเตอร์เชื่อมต่อเข้ากับ 2 เส้นทางหรือมากกว่าจากเครือข่ายที่แตกต่างกัน เมื่อแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลเข้ามาจากเส้นทางหนึ่ง เราเตอร์จะอ่านข้อมูล address หรือที่อยู่ในแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลเพื่อค้นหาปลายทางสุดท้าย จากนั้นจะส่งแพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลไปยังเครือข่ายข้างหน้า ตามเส้นทาง เราเตอร์จะดำเนินการกำกับการจราจรบนเส้นทางนั้นด้วย แพ็กเกจหรือกลุ่มข้อมูลโดยทั่วไปจะถูกส่งจากเราเตอร์หนึ่งไปยังอีกเราเตอร์หนึ่งผ่านเครือข่ายที่เป็น internetwork จนกว่าจะถึงเครือข่ายปลายทาง หรือคอมพิวเตอร์ปลายทางค่ะ Access Point อุปกรณ์ที่ใช้เป็นตัวกลางในการรับและส่งข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ติดตั้งการ์ดเครือข่ายไร้สายให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ทำหน้าที่เหมือนฮับ มีพอร์ต RJ45 สำหรับเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่าย LAN แบบใช้สายได้ค่ะ Wireless Network Interface Card หรือ Wireless NIC อุปกรณ์สำหรับควบคุมการรับส่งข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์แบบไร้สาย ทำหน้าที่แปลงข้อมูลดิจิทัลจากเครื่องผู้ใช้ให้เป็นคลื่นวิทยุ เพื่อส่งไปยังปลายทาง เมื่อปลายทางได้รับคลื่นวิทยุ ก็จะแปลงกลับให้เป็นข้อมูลดิจิทัล ที่เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้ค่ะ